พาพี่น้องมาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนา มื้อนี้สิมาหว่านข้าวจ้ะพี่น้อง มาตีนาปัง หว่านข้าวนาปัง น้ำบกเลยพี่น้อง น้ำบกแล้วก็พากันเฮ็ดนาปังกันแถวนี้พี่น้อง สิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมรถไถเดินตามประยุกต์เนาะค่ะพี่น้อง รถไถเดินตามประยุกต์ บ่เห็นเอง เป็นรถไถเดินหน้า รถไถนาประยุกต์เนาะค่ะพี่น้อง รถไถเดินตามประยุกต์ เฮาก็ใส่แบบนี้ประยุกต์เอาเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับบ่ต้องย่างบุกขี้ตมมันเมื่อยเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ใส่ตัวนี้ พ่วงกับรถไถนาเดินตามหน่อยเนาะค่ะเนาะ ทุ่นแรงทำการเกษตรเนาะค่ะพี่น้อง คันเฮาย่างนำหลายมันก็บุกขี้ตมมันก็เมื่อย เฮาก็ใส่ประยุกต์เอาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง รถไถนาเดินตามประยุกต์ ทางบ้านป้าควรเขาใส่กันแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ใส่เหล็กมาออกเอาแบบนี้ แล้วก็ใส่วงล้อ อันนี้จะเป็นหม่องเหยียบ อันนั้นจะเป็นหม่องนั่ง แล้วก็ทางพี้ก็สิเป็นหม่องมาต่อกันกับรถไถเนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดใส่ลองเบิ่งกะ เอาไปเฮ็ดใส่ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้นทุนกะบ่กี่ร้อยเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้ทุ่นแรง เอามาประยุกต์ใส่กันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ รถไถนาเดินตามประยุกต์ แค่เฮาเอาหัวตัวนี้มาต่อแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ย่าง เฮาก็นั่งสบาย เวลาเฮาคาดเฮาไถเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ ประยุกต์ใส่บ่ลำบากย่าง นั่ง สบาย แบบนี้มันย่างเมื่อย พี่น้องเอ้ยเอาแบบใหม่ นั่งเก้าอี้ไปเลยบัดนี้ แล้วก็ใส่แบบนี้มาต่อเนาะพี่น้องแล้วก็นั่ง มันจังบ่เมื่อยบ่ล้า เพราะว่าเฮาไถย่างหลายมันบุกขี้ตมมันเมื่อย แล้วก็ใส่แบบนี้ประกอบ รถไถเดินตามประยุกต์พี่น้อง
รับไม่ได้ใครเพื่อนโตโต แจ้งเขาแจ้งเขา
หลังจากเราทำการไถกันขาดแล้วเราก็หว่านข้าวพี่น้อง ข้าวปลูกนี่ก็มาไว้ ให้มันออกหน่อค่อยหว่าน ทางพี่เขาเฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเขาบ่ได้หว่านข้าวเป็นเม็ดเลย ตัวนี้หว่านนาต้ม มันก็เกิดเร็วเกิดไว ไถก็สบายพี่น้อง เพราะว่าเรานั่งมาเลยเราบ่ได้ยากเนาะค่ะพี่น้อง รถไถประยุกต์พี่น้อง รถไถนาเดินตามประยุกต์เนาะค่ะพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ลองประยุกต์ใส่กันเบิ่งเด้อค่ะเด้อสบายเนาะค่ะเนาะ นั่งเอา เราบ่ต้องบุกขี้ตมให้มันเมื่อย ให้มันลำบากเนาะค่ะพี่น้อง เราใช้นั่งเลย เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาใส่บ่ค่ะ ถ้าเป็นตาใส่ก็ลองไปเฮ็ดใส่มึงเด้อค่ะพี่น้อง ต้นทุนก็ บ่กี่บาทเนาะค่ะเนาะ บ่กี่ร้อยบ่แม่นบ่กี่บาท มันก็สิได้ รถไถมาอันนี้สบายสบายแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ขี้ตมมันเหนียว มันลมมันบุกยาก เราก็ใส่รถนั่งสบายประยุกต์ใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน้าท่ามมันดินเหนียวค่ะพี่น้อง ลม มันก็ย่างยากบุกยากมันบ่คือหน้าทั้งทง ได้ใส่รถนี่มันก็ทุนแรงไปแน่มันบ่ค่อยเมื่อย มันก็สิบ่เมื่อยคือเฮาย่างบุกขี้ต้มพี่น้อง ประยุกต์ใส่กันลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า รถไถนาเดินตามประยุกต์เนาะค่ะเนาะ แถวบ้านป้าควรเขาประยุกต์ใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นนาท่ามดินลม ดินเหนียว มันก็ลำบาก ก็เลยต้องใส่แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องใส่รถไถแบบนี้มันจังคอยสิบ่เมื่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าควรคนรักเกษตรนี่เด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้า รถไถนาเดินตามประยุกต์เนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดนาปังปีละ2 เทื่อ พี่น้องตอนนี้น้ำท่วม บกลง ก็เฮ็ดต่อ เฮ็ดอีกรอบเนาะค่ะเนาะทางบ้านป้าควรเนาะค่ะเนาะ จังหวัดสุรินทร์อำเภอรัตนบุรีพี่น้อง หน้าทงไห้ทงหน้าหน้าท่าม ทำนาปรัง อันนี้ก็สิเป็นกระปุกเตรียมไว้เนาะค่ะพี่น้อง ข้าวปลูก ก็สิให้มันออกหน่อลักษณะแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง มันจังค่อยเกิดเร็ว บ้านป้าควรเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มาแล้วก็ อบไว้3 คืนมันก็ออกหน่อเนาะพี่น้อง ก็ จังค่อยนำมาหว่าน ไถแล้วก็หว่าน แป๊บเดียวพี่น้อง ก็ได้เกี่ยวละบ่ดน ใช้เวลา ไม่นาน ข้าวปลูก เตรียมข้าวปลูกไว้หว่าน เป็นรถไถเดินหน้า รถไถนาประยุกต์เนาะค่ะพี่น้อง รถไถเดินตามประยุกต์เฮาก็ใส่แบบนี้ประยุกต์เอาเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับบ่ต้องย่างบุกขี้ต้มมันเมื่อยเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ใส่ตัวนี้ พ่วงกับรถไถนาเดินตามหน่อยเนาะค่ะเนาะ ทุ่นแรง ทำการเกษตรเนาะค่ะพี่น้อง คันเฮาย่างนำหลายมันก็บุกขี้ตมมันก็เมื่อยเฮาก็ใส่ประยุกต์เอาแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง รถไถนาเดินตามประยุกต์ ทางบ้านป้าควรเขาใส่กันแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ใส่เหล็กมาออกเอาแบบนี้ แล้วก็ใส่วงล้อ อันนี้จะเป็นหม่องเหยียบ อันนั้นจะเป็นหม่องนั่ง แล้วก็ทางพี้ก็สิเป็น หม่องมาต่อกันกับรถไถเนาะค่ะเนาะ นี่ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดใช้ลองเบิ่งกะ เอาไปเฮ็ดใช้ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ต้นทุนกะบ่กี่ร้อยเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้ทุ่นแรง เอามาประยุกต์ใช้กันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ รถไถนาเดินตามประยุกต์ แค่เฮาเอาหัวตัวนี้มาต่อแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ย่าง เฮาก็นั่งสบาย เวลาเฮาคาดเฮาไถเนาะค่ะพี่น้อง